วันนี้พามาดูแกสบี้อายุ สี่ วันค่ะนะคะ ดูอ่าลำตัวก็ ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ วิ่งแข็งแรงมากเลย คุณแม่เลี้ยงลูกเก่งมากเลยค่ะ เอาสักตัวตึ๊ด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 ขอหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะแกสบี้นะคะ อายุ สี่ วันค่ะนะคะ แข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ ถึงแม่แม่จะมีนมแค่ สองเต้านะคะ แต่ก็เลี้ยงลูกเก่งนะเนี่ย <laughs> ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็หัดกินหญ้าแล้วนะคะนะคะ ว้ายมีคนแอบดูข้างๆด้วย น้องส้วมจ้าแอบดูครอบครัวเขา นะคะพอดีเลี้ยงใกล้กันนะคะ อันนี้จะเป็นคอกอนุบาลนะคะสำหรับ แกสบี้ที่คลอดลูกนะคะ จะมาไว้แยก เพราะว่าถ้าไว้รวมกันนะคะกรงใหญ่นะคะเขาก็จะกัดกันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าใครคือแม่ของเขานะคะ วิ่งไปวิ่งมาต้องเอาไว้เป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้คอกส่วนตัวจ้าจะได้กินนมได้เต็มที่นะคะ ค่ะได้เจอกันใหม่ค่ะนะคะแกสบี้อายุ สี่ วันจ้า